ครับไปที่ยโสธรนะพี่หมวยเนาะ
ค่ะยโสธรมีเหตุการณ์ที่คนนั่งรถตู้โดยสารไปอะค่ะปรากฏว่าหมดสติไป
ครับ
5 คนนะคะ บางคนอาเจียนบางคนมีอาการกระสับกระส่าย เหตุการณ์นี้ให้ดูเป็นคลิปค่ะพลเมืองดีกำลังไปช่วยผู้โดยสารที่อยู่บนรถนะคะ5 คนหมดสติอยู่บนรถตู้สายยโสธรมุกดาหาร
อากาศร้อน
ครับ
4 ราย 5 ราย
บางคนหน้ามืดบางคนอาเจียนบางคนสลบอะค่ะ
4 ราย 5 ราย
เอาน้ำมาราดกันนะฮะ
ค่ะ ช่วยพัดก็มี
มัน แอร์ไม่ค่อยเย็นมาไหน
ช่วยระบายความร้อนนะคะ แล้วก็ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วย
เป็นลมเป็นแถวแล้วอากาศมันร้อน
ภาพนี้เป็นภาพที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดยโสธร
อากาศร้อนมาก
เมื่อบ่าย 3:45 ของเมื่อวานนี้
เป็นยายใครแน่วะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปพบกับรถตู้โดยสารหมายเลขทะเบียน
มันเป็นอย่างหายใจไม่ค่อยออกวะ
101945 ยโสธรจอดอยู่ที่ชานชาลาก็คือคันนี้ แล้วก็ไปเจอกับพลเมืองดีที่เป็นวินมอเตอร์ไซค์ไปเปิดประตูรถตู้ไปช่วยเหลือผู้โดยสารนะคะ อย่างที่บอกก็คือบางคนหายใจไม่ออกบางคนเวียนหัวก็ช่วยกันช่วยเหลือ
ประตูปั๊บห้องผู้หญิงยื่นเสือมาผมหูแล้วหากเต็มแขนแล้ว
วินมอเตอร์ไซค์รายหนึ่งที่เข้าไปช่วยเล่าบอกว่าตนเองไปเปิดประตูรถตู้เพื่อจะรับผู้โดยสารนะคะ
ผมก็ดึงมา ว่าช่วยแน่พี่นะผมก็ช่วย ผมห้องใส่มัวมาช่วยแน่มันหลายคน 4-5คน
เห็นผู้โดยสารหญิงคนหนึ่งอ้วกเต็มแขนเสื้อแล้วก็ยังมีผู้หญิงอีกคนที่พยายามเรียกขอความช่วยเหลือตนเองก็เลยเรียกเพื่อนวินเข้าไปช่วยผู้โดยสารประมาณ
แบบว่านอน ช่วยแน่ช่วยแน่
4-5 คนที่อยู่ด้านหลังอาการหายใจไม่ออกกระสับกระส่าย
อากาศร้อน
ก็คาดว่าอากาศร้อนแอร์บนรถอาจจะไม่เย็นหรือไม่ก็ระบบท่อไอเสียรั่วเข้าไปที่ห้องโดยสารทำให้ผู้โดยสารมีอาการแบบนี้ค่ะ
4ราย 5 ราย
มัวมาช่วยแน่มันหลายคน4-5คนผมว่า ผมห้องใส่
หมดสติบ่คือจังได
หมดแบบว่านอน ช่วยแน่ช่วยแน่นะ
ครับ ก็รถคันนี้มาจากมุกดาหารแม่นบ่
คันนี้มาจากมุกดาหารครับ
ป้องกันอยู่จักคนสี่คน
อยู่ข้างหลังกัน3อยู่ข้างหน้านั่น คนหนึ่ง
ผู้โดยสาร
อยู่เบาะหลัง
ที่เจ้าเห็นมีจักคน
ผู้โดยสารผมว่านับตอนนั้นผมตกใจข้าตกใจผู้ใดก็ตกใจมันผมห้องใส่มูนี่แห้งๆเลยมูนี่ยินหมดทุกคนเลยอยู่นี่ มาช่วยกันแน่ผมว่า
ว่า ออกมาซอยกันแน่
ครับมาช่วยกันแน่วิ่งเร็วเร็วเร็วมาช่วยกันแน่
ทีมข่าวยังได้เจอกับคนขับรถตู้คันนี้คุณสมศักดิ์อายุ 51 ปีเป็นคนยโสธรบอกว่ารถตู้นี้ติดก๊าซ CNG วิ่งมาจากมุกดาหารมาที่ยโสธรมีผู้โดยสารมา 5 คนตนเองขับรถมาตามปกตินะคะไม่มีอะไรที่ผิดสังเกตมองไปด้านหลังก็นึกว่าผู้โดยสารหลับ
อืม
ไม่ได้สนใจอะไรอะค่ะจนมาถึงสถานีขนส่งจังหวัดยโสธรก็พบว่าผู้โดยสารบางคนยังนอนนิ่งอยู่ไม่ลุกจากเบาะ
ผู้โดยสารเจ้ามาจากคน เต็มบ่
บ่ครับผม
บ่เต็มบ่
เก้า
มาผิดสังเกตตอนไหน
สิฮอดยโสนี่แหละครับผมบ่ครับเขาเจ้าก็บ่ได้เป็นหยังกันเจ้าก็ปกติเลยครับแต่ว่าตอนลงเขาเจ้าลุกบ่ขึ้นเลย
ลุกบ่ขึ้นเลย
เลยครับ
ปกติตลอดทางปกติเมืองผู้โดยสารบ่ผู้โดยสารเป็นจังได
ครับผม
บ่ได้เลี้ยวเมืองข้างหลังเลย
ก็มีเสียงตาเบิ่งก็คือว่าเขาเจ้านอนธรรมดาครับ
แต่ว่ารถปกติแม่นบ่
ครับผม
ผู้โดยสารหญิงที่นั่งเบาะหลังคนขับเล่าบอกว่าก็มีผู้หญิงนั่งข้างๆตนเองคนหนึ่งนะคะเขามีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกตัวเธอก็พยายามจะคุยกับคนข้างๆตลอดเวลาคล้ายกับคนไม่มีอากาศหายใจก็พยายามช่วยนวดถามว่าไหวไหมไหวไหม อีกประมาณ10 กิโลเมตรจะถึงที่ขนส่งยโสธรแล้วผู้หญิงคนที่นั่งข้างเธอก็อาเจียนออกมาค่ะ
คือเขาแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกเขาหนูก็เลยคุยกับเขาอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ใช่ค่ะเหมือนเขาไม่มีอากาศหายใจหนูก็เลยแบบช่วยแบบนวดเขาแล้วก็แบบถามว่าไหวไหมอยู่ตลอดแล้วพอ อีกเกือบ10 กิโลจะถึงยโสค่ะเขาจะอ้วกหนูก็เลยขอถุงให้เขาอ้วกแล้วเขาบอกเขาไม่ไหวเพราะว่าเขาลืมมือถือ
เรื่องนี้ทางกรมการขนส่งสั่งให้พักใบอนุญาตคนขับรถตู้คันนี้เพราะว่าไปตรวจพบว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ทั้งนี้ถือว่าเกิดเหตุเป็นครั้งที่3แล้วขณะที่ผู้โดยสาร5คนคุณหมอให้กลับบ้านแล้ว2คนที่เหลือยังมีอาการอาเจียนและวิงเวียนศีรษะ
สี่รายห้าราย เป็นลมเป็นแถวแล้วอากาศมันร้อน
เราสอบถามเรื่องนี้กับหมอหมูค่ะรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ อาจารย์เองมีการโพสต์ Facebook ด้วยนะคะได้วิเคราะห์อาการนี้ค่ะโดยบอกว่าส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นการได้รับก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ที่เกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงรถยนต์แล้วมีการรั่วเข้าไปภายในรถตู้อาจจะเป็นเพราะว่ามีการรั่วของระบบท่อไอเสีย อาการของการเป็นพิษจากก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์จะส่งผลให้ปวดหัว วิงเวียนคลื่นไส้อาเจียนหายใจไม่ออกสับสนตาพร่าในกรณีที่รุนแรงอาจจะมีอาการหมดสติและก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เป็นก๊าซที่ไม่มีสีไม่มีกลิ่นเกิดจากการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ของเชื้อเพลิงต่างๆเช่นแก๊สน้ำมันถ่านหรือไม้ถ้าสูดดมเข้าไปในปริมาณที่มากก๊าซนี้จะเข้าไปแทนที่ออกซิเจนในเม็ดเลือดแดงทำให้เกิดความเสียหายต่อเนื้อเยื่อและอวัยวะต่างๆและอาจนำไปสู่การเสียชีวิตได้อาจารย์ทิ้งท้ายด้วยนะคะว่าถ้าใครมีอาการแบบนี้ควรรีบระบายอากาศโดยรอบและนำตัวผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลทันทีค่ะ
สี่รายห้าราย
อืม
5 คนนะคะตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลอีก3คนค่ะ
สี่รายห้าราย
ครับ โอ้ น่ากลัวเนอะ
ค่ะ แล้วรถคันนี้เกิดเหตุแบบนี้เป็นครั้งที่3แล้วด้วย
โอ้โห แล้วทำยังไงอะต้องไปเช็คที่รถ
พักใบอนุญาตคนขับแล้วค่ะแล้วก็ต้องตรวจสภาพรถ
ต้องตรวจอ๋อ
ค่ะ
มันซึมเข้ามาเหรอหรือมัน
ที่หมอหมูบอกอาจารย์บอกว่ามีโอกาสที่จะซึมเข้ามาภายในห้องโดยสารได้
อืม